ครับ MU9 Channel นะครับ วันนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วครับ ที่พระธาตุนาดูนนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ กำลังเดินทางกลับนะครับ ไม่รู้จะไปไหนต่อหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปถามลุงดู
โชคดีครับโชคดีครับโชคดีโชคดี ครับผม
ลุงพลก็ สวัสดีกราบลานะครับแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับ ก็เป็น มารยาทที่ดีของคนไทยนะครับ ไปลามาไหว้เนาะ เดี๋ยวก่อนกลับขอเดินตลาดหน่อยนะครับโอ้พอตำกล้วยเด้อเจ๊แตนนะ <laughs>
ตังมุดเลยวะป้าแตน ป้าแตนตัง100เฮ้ยทำบุญหมดแล้วเมื่อกี้
ลุงครับ
เนื้อหมดตัวเลยเหลืออยู่10 บาท ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับซื้อไปลูกชาย
ครับ ฝากน้องโอมนะครับของฝากน้องโอม
มนชอบทาน
โอมกับน้ำมนต์นะครับ
สตรอเบอรี่ หวานเชียงใหม่
เดินตลาดนะครับวันนี้ก่อนจะกลับเราแวะตลาดซื้ออะไรบ้างโอ้โหนี่ไม่พลาดนะไม่พลาดแน่นอนครับ
อยากดูตั้งนานแล้ว
สำหรับป้าแตนก็คงจะไม่พลาดส้มตำเหมือนเดิมนะครับ
ตำกล้วยตำกล้วย
วันนี้ตำกล้วยหรือตำหมู
เรามาดูภาพ
กล้วยอะไรครับ
ป้าแตนให้ลุง100 บาท
กล้วยดีกว่า
ไม่มีแบงค์ย่อย เอาใส่แบงค์ย่อยไปหมดแล้วเลยค่ะ ไม่บาทเท่าไหร่
แต่แบงค์พัน ลุงพลมีแต่แบงค์พัน
แต่เอ็ม
เอ็ม
ครับ
ทำไมได้เอ็มคนเดียว
ทำไมเอ็มได้
ทำไมอ่ะ
ครับ
ทำไมถึงได้คนเดียว
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เฮ้ย เป็นหลานยังไงให้เอ็มได้ไป100
ตำ
แวะอีกแล้วนะครับ ร้านอะไรเนี่ย
ตำอะไรนะป้าตำกล้วยตำกล้วย
กล้วยเราไปกินท้ายรถกันไหม
ตามสบายครับ
จัดเลยครับท้ายรถท้ายรถเอาท้ายรถ
ตำกล้วยกับตำอะไรบ้าง
โอ้ยน้ำลายไหลด้วยวะ
เปิดกระเป๋าซื้อเลยมือนี้
ตำกล้วยนะคะ
แต่ตอนนี้น้ำเย็นจะที่สุดแล้วครับตอนนี้น้ำเย็น
ลอตเตอรี่โมเตอร์ไซค์นะ
นี่ใกล้ๆนี่ มาพี่ค่ะมาพี่
นี่ครับลุงพล
ลุง ตอนนี้ลุงกำลังรีบเข้ากับที่กับรถ โอ้แถวนี้ส้มตำเนี่ย
ถ่ายไหม
ไปไกลๆเพราะว่ามันไกลโพด
แม่ค้าถ่ายด้วยไหมครับจะถ่ายให้
แม่ค้าต้องถ่ายด้วยแหละมันถึงจะเอาไปติดหน้าร้านตัวเองได้
ติดตามตลอด
ครับ
ไปติดหน้าร้านตัวเองได้
ดูกล้องครับ หนึ่งสอง
นี่
ครับ
เป็นยังดอก
สู้ๆเด้อค่ะเด้อ
นี่ครับบรรยากาศก่อนที่จะกลับเนาะก็แวะมาเดินตลาดนะครับ ลุงพลแวะมาเดินตลาด
ครับ
นี่
แล้วป้าแตนยัง
ร้านต่างๆนะครับถ่ายคู่กับลุงพลนะครับ
ตลาดนี้นั่นเลยค่ะ
นะครับผม
อยากนั่นเลยเนาะ
โอ้ย
ขนมไข่หงส์จ้ะก้อนละ5
ใส่ยัง
บาทใจ
ลุงเอาไปโค้กไหมลุงโค้กเย็นๆไหม
ใจบาท 5 บาทค่ะ
เอาโค้กสักแก้วหน่อยครับ
ค่ะค่ะค่ะได้เลยค่ะ
สองก็ได้ครับสองแก้ว
เอาเท่าไหร่คะนี่
สองแก้วสอง
เอาอย่างละ
เอาไม่เอาแต่แบบนี้
เอาตัวนี้
เอาแต่แบบนี้ ก้อนละ5 บาทบอก
เท่าไหร่ค่ะลุงพล ก้อนหาจ้ะ
ก้อนละ5 บาทเอา 5 บาท
5 อัน 20ได้ค่ะ
เก่า
5 อัน20
ครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยายสามเด้อยายเด้อ
โอ้
ค่ะ
เอาไปขาย
สามแก้วเลย
โอ้มัก
ลุงพลสิมาอีกบ่บัดนี้
20 บาทเลยจักลูก
มาแล้วสิมาอีกบ่พระธาตุโอ้ค่ะ
มาครับมา แม่ค่ะจ๋าแม่
เอา น้ำโคกแก้วค่ะลูกสอง
สามสาม
สามค่ะ
โอ้ ก็ของกินมากมาย
เอาบุ้ยมารับตังค์นะเด้อ
ของกินมากมายครับ
แบงค์ย่อยไม่มี มีแบงค์ย่อยถึงพันมั้ง
นี่ของชอบลุงอีกอย่างหนึ่งครับคือไข่หงส์นะครับ ไข่หงส์นะครับ
น่าจะไม่ถึงเดี๋ยวเอ็มใจฮะ
ไข่หงส์ก็ไข่อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกไข่
เอาแบงค์นี้จ่ายเพราะมันจะได้นี่ไง
นั่นแหละครับนะครับไข่นั่นแหละ
ครับ
ไข่หงส์นั่นแหละ
มันจะได้มีแบงค์ย่อยอย่าไปร้านอยู่นี่
มีไข่หงส์กับไข่น้ำตาล
อันนี้เขาเรียก ไข่หงส์กับ
ไข่
ไข่ตัวเงินตัวทอง
หรือละเวลาตัวเงินตัวทองจะมองกลมตาม
หรืออีกอย่างคือไข่บรนุช
อ่า
เอามันเป็นศัพท์ภาษาไทยจริงๆนะ
อ๋อครับผม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าพาดพิงใครนะครับ
ไม่พลาดพิง
ไม่พาดพิงใครนะ
เดี๋ยวเอาไปตีความอีก
แต่มันเป็น เขาเรียกวรนุชไงเขาไม่เรียกนะตัวเงินตัวทองเนี่ยเขาจะเรียก
อ๋อใช่ใช่ ครับครับ
ลุงชันชัยยิ่งฮอตอยู่ช่วงนี้
วรนุช เป็นศัพท์ภาษาไทยที่เราใช้กัน
ร้อนมากเลย ตอนนี้ผมฮอตสุดๆเลยครับตอนนี้ ส่วนคุณลุง very hot very hot ลูกละ5 บาทนะ
ไหน very hot
อันนี้วัว
อันนี้มัน very very hot
<laughs>
ต้องออกเสียงให้มันถูก hot
hot หลาย very hot
very very hot ไม่ใช่ very very hot แล้วนะมันไม่ hot มัน hot
hot หลายนะ
ร้อนร้อนมากร้อนมาก
เอายายเร็วๆเด้อเขา very hot very hot อยู่เลย
<laughs>
แต่เห็นอะไรไหมล่ะเวลาเรา ตอนเอาผ้าขึ้นกับผ้าแดดก็บังบดใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ผมถ่ายคลิปไว้อยู่ครับ
มัน
จริงๆผมถ่ายอยู่
มีคนส่องบนไหม มีคน ส่องทางพระอาทิตย์ทรงกลดหรือเปล่า
ไม่ได้ส่องขึ้นไปเลยครับ
ผมถ่ายอยู่ครับผมส่องอยู่
ทำไมไม่ส่องเวลา เกิดปรากฏการณ์เลยต้องส่องขึ้นบนโน่น
<laughs>
ต้องดูในคลิปผมนะต้องให้หลายๆคนเข้าไปดูในคลิปผมนะ
ตรงยอดพระธาตุอ่ะ ถ้าให้ผมเป็นยูทูบเบอร์นะผมจะส่องตรงยอดพระธาตุอ่ะ
อืม
เวลามันพระอาทิตย์ทรงกลดอ่ะโอ้ยเป็นปรากฏการณ์
เป็นปรากฏการณ์นะครับ
อันนี้อะไร
เป็นบุญเป็นบุญ
มัวแต่
เช็ดเหงื่อ
อันนั้นต้องผัวทั้งเมียเลยดูเมียเดี๋ยวดูหมดน้ำแก้วหนึ่งแล้วดู น้ำแก้วหนึ่งหมดแล้ว
โชกโชกโชก
ขอเติมมาขอเติมขอเติม
ไม่รู้จะดูดน้ำหายใจมั้งเปล่าไม่รู้หน่อยหมดแก้วเลยดู
เอาป้าใส่ก่อนเลยครับป้า
อย่างเดียว
ดูป้าแตนก็กินอย่างเดียว
ไม่สนครับป้าไม่สนใคร
พาแวะเด้อเข้าห้องน้ำมาเด้อ
ฮะ
กินเยอะกินอะไรครับร้อนๆปรับตัวไม่ทัน
แซ่บ
ใช่ใช่ร้อนๆนี่มันอันตรายนะป้า
FC บอกว่าแต่ชอบกินตำกล้วยปรับตัวให้ทันก่อน
เรียบร้อยแล้วครับ
แซ่บหลาย
นัวลงมาที่ไหน
เท่าไหร่ครับรวมขนมด้วยนะครับ
เดี๋ยวค่อยอากาศเย็นๆร่างกายเรามา
ไปขายไอติมเลย
เต็มมือแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อน
ไอติมไอติม
ลมถูกนะของถูกมากเลยครับ
ครับ แม่ย้อยไม่มีเลยแม่
จ้า
มองยังไม่ได้กินสักแก้วเลย
ยังตาม
ครับ
ทำไม ลุงตุมตามสเตชันมียิ้มอะไรเนี่ย
แก้วเลยคนครับป้าแตนเลย ไอ้ที่แก้วละโคนเท่าไหร่
อ๋อลุงพลเลี้ยงโค้กนะครับ ขอบคุณลุงพล มีแห้ง บ่าวนุกก็โชกเหมือนกันครับ
ดำเมื่อละคนขาว
เดี๋ยวจะพาไปเข้าคลินิก
ๆศัลยกรรมป่ะ
เดี๋ยวจะพาบ่าวนุไปขัดผิวนะครับ ป่ากินเป็นตะเสียบเลยวะ
กินตำกล้วยกินป้าแตนขนมจากครับอันนี้ขนมจาก
กินเมี่ยงแล้วหนูอ่ะ
เช้ากินอยู่
ครับป้าแตนกินตำเมียงครับตำกล้วย
ไปแบบโยมบอกว่า
ลุงไม่ว่าหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนลุงกินทุกวันครับ
ไม่ได้จอดเข้าห้องน้ำจะเทื่อเว้ย
ตอนคันป่าคันลุงมาจอดป่าที่ไหนลุงตัดการลุงหมดแล้ว
นี่ครับอาหารของป้า
เรียนเอากี่กล้องเขาทำกล้องอยู่
อันนี้ไม่มีอะไรถือให้เจ้านาย
ไม่เจ้านาย
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตซื้อขนมก่อนแป๊บนึง
ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ